สวัสดีครับ พี่น้องเอฟซีอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับ พร้อมทั้งอาจารย์ทุกท่านที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาครับ มื้อนี้มาต่อนกกับทางหัวหน้าพรานต้นสายป่า แล้วก็อาจารย์เสกครับ นัดพ้อกันอยู่พี้ละ บ้านเพิงครับ ต่อเขตก็สร้างคอมเป็นนาทามครับนี่ ส่วนทางอาจารย์เสกกับหัวหน้าพรานต้นอยู่ทางพุ้นครับ ผมมาใส่อยู่เลาะคูเลาะทามนี่ครับ เขาเจ้าก็ตัดหญ้าออกๆ อยู่นี่ มีนกบินเข้ามาในป่ายูคานี่ ผมใส่ไว้ต้นนี้ครับนี่ เป็นนกเสียงใหญ่ตัวหนึ่งครับ ก็ที่กูกเดียวเห็นขันอยู่ไกลๆ พุ้น แล้วก็ตัวหนึ่งเสียงกลาง ผมเอาเจ้าองค์บากครับ นกต่อตัวใหม่ออกมาเนาะ เทื่อนี้ก็พามาไกลครับ ก็สิพามาเบิ่งนำกันครับ เพราะว่าเพิ่นคูแล้วก็คูสู้กันอยู่โดนเติบ แล้วก็เงียบไหมครับ หัวหน้าพรานต้นเพิ่นโทรมาบอกว่า โอ้ย คือบ่ไปเบิ่งนก มันเซาแต่โดนแล้ว ว่าซั่น เนี่ย นั่น โอ้ เรียบร้อยครับผม นี่ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ นั่น บบบบบบ อยู่นี่แม่นนกเขาบ่ทันล่ะครับนี่ ไหนล่ะ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ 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 เห็นแต่หางบานเพอเวอร์อยู่นี่ครับ โอ้ เอาลงมาก่อนครับ แม่นนกเขาบ่ซั่นล่ะ หรือแม่นนกกาเว้า <laughs> หรือแม่นหยังไง เว้ย คันนกกาเว้ามันก็สิจังแต่บาดนี่ เอาลงมาก่อนครับผม หยุดคลิปไว้ก่อนครับ นี่ครับอาจารย์ ปลดล็อกได้แล้วครับบาดนี่ หัวก็ได้นำหมู่ครับ มาเด้อขวัญเอ้ย <laughs> แม่นนกเขาอยู่ครับพี่น้อง นกเขาอยู่ครับอาจารย์ ถุงเขียวก็บ่ได้เอามาอยู่รถพุ่น เอา เห็นเพิ่นเงียบไปโดนครับ นี่ นกต่อตัวใหม่ครับ แต่ยังบ่ได้ฮู้จักใจกันปานใด เจ้าองค์บากครับ เป็นคารมกลางๆ เนาะ แคะแน่ครับ เอา ขออนุญาต ก็สิปกไปรถพุ่นละครับ บ่ลืมเอาถุงเขียวมานำ ว่ามันบ่ถืก เอา ผ้าปกไปจังซี่ล่ะครับ โอ้ ได้นำหมู่แน่บาด มาทางสร้างคอมยามใดก็บ่ค่อยได้จักเทื่อ สู้เจ้าถิ่นบ่ได้ครับ ทางหัวหน้าพรานต้นเพิ่นจัดมายามใดเพิ่นก็จัดตลอด มีเที่ยวนี้ล่ะ ได้กำขานำหมู่เขาเจ้าอยู่ เดี๋ยวสิขึ้นไปหาหมู่เพิ่นพุ้นล่ะครับผม ก็คือสิเอาลงเลยล่ะ มาไกลประมาณจัก 30 กว่าโลครับ ค่ำหลายเมือบ้านก็สิค่ำโพด ตัดภาพไปหาหมู่พุ้นล่ะครับ เอาครับ ขึ้นมาหาทีมงานแล้วครับ นี่ครับ
เอา เดี๋ยวผม
หัวหน้าใหญ่ มื้อนี้เพิ่นสิปลด มื้อนั้นผมใส่เพิ่น
บ่ได้ปลดโดนแล้วเด้
<laughs>
มีแต่ทีมงานปลดให้
นั่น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  เว้าให้เจ้าผู้อื่นเด้อบาดนี้
โอ้ย ย่านหลุดมืออยู่เด้ ย่านหลุดมืออยู่เด้
โอ้ย อย่าเฮ็ดหลุดมือเด้อ อย่าปล่อย สัวที่ได้เด้
ปล่อยเลย บ่ได้หยัง
เออ
มืออาชีพอยู่ ปลดนกก็ได้
บ่
นี่ครับผม
เออ
ปากน้อย
ปากน้อยๆ บ่
ครับ ปากน้อยๆ ปากน้อย
ปากน้อยๆ สั้นๆ
เออ เป็นตาเลี้ยงอยู่
ตรวจเบิ่งให้แน่ว่ามันเป็นตาเลี้ยงบ่
มีขน ขนแตกงามครับผม
บ่
ขนแตกงาม โอ้ หลายอยู่
เป็นตาเก็บไว้ก่อนแล้ว บ่เคยเลี้ยงนกทางจักเทื่อเนาะ บ่บาดเบิดแล้วบ่ โดนหลาย
โอ้ย โดนแล้วจนได้โทรบอก คือบ่ไปเบิ่งจักเทื่อว่าซั่น ว่านกมันคือมิดไปแต่โดนแท้วะ
โอ้ย จักผมก็บ่ฮู้จักใจมันเนาะ มันนกตีนคือบ่คู่
มิดไปเลยนะ มีขนแมวบ่นี่ ฮะ บ่แม่น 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 บ่แม่นครับ บ่แม่น
เออ เบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งดากให้แน่
นกแม่
มันทายขน ฮะ บ่ นกแมงใดมันคือคู่ดีแท้
ตะเกียบดากชิดเลยครับ ตะเกียบชิดอยู่พี่น้อง งามอยู่ดอก เอา เลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้
อาจารย์เสกเด้
อาจารย์เสกไปเอาไปลุ้นนกอยู่พุ่น
บ่
เอากันอยู่พุ่น
โอ้
เอา
เดี๋ยวเอานกเข้าถุงเขียวก่อนครับผม
ผ้าเช็ด ผ้าเช็ดไหม
เอาครับ พี่น้อง บาดนี้ก็สิได้อวยเมือ แต่อาจารย์เสกพุ่น เห็นรถเพิ่นจอดอยู่พุ่นครับ เพิ่นไปลุ้นนก ก็คือสิได้หยุดคลิปเลยแหละครับ จบคลิปแค่นี้แหละ เพราะว่าทางหัวหน้าเพิ่นสิได้ไปส่งลูกอยู่อุดรเนาะ พุ่น คู่โคกๆ อยู่พุ่น เอา จังซั่นก็ขอบคุณทุกกำลังใจคือเก่าครับผม ที่สละเวลาเบิ่งช่องอิสานบ้าน ผู้ใหญ่น้อยให้ มาไกลครับมื้อนี้ มาผู้เดียวซ้ำ ท่านรองเพิ่นคาไถนากับเซียนร่องครับ ก็เลยนัดกันกับหัวหน้าพรานต้นเพิ่นพามาเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ
ครับ
โอ้ สุดยอดเลย เอ้ย พุ่นน่ะท่งพี่น้อง หน้าถ้ำ คักบ่ เห็นแต่ดินคุ โอ้ ฟ้าคลุ้ม น้ำขอบหมอบอยู่ทางพุ่น เอ้ย นาปังเขาเจ้าครับพุ่น โธ่ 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 โธ่